ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ลำดวนแก้วตะโกค่ะ
คุณลำดวนแก้วตะโกนะครับ ตรงนี้เราอยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลดอนสะแลบ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี
อืม จังหวัดกาญจนบุรี แปลงนาข้าวด้านหลังของคุณพี่ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่ รอบนี้ลงข้าวอะไรครับ
แจสมิน
ข้าวจัดเมน อายุข้าวกี่วันแล้วครับ
สองเดือนครึ่ง
สองเดือนครึ่ง ก็เจ็ดสิบกว่าวันแล้ว กำลังรับท้องเนาะ
กำลังรับท้อง
ต้นข้าวตอนนี้ที่เราเห็น การเจริญเติบโตความสมบูรณ์เป็นยังไงครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ดีมาก
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ดีมาก
<laughs> ดีมาก
นะครับ อ่า เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจไหม
ใช่ ใช่จ้ะ ชื่นใจ
อ่า ก่อนหน้านั้นเคยเจอปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่า
โตะข้าวขาดน้ำ
ขาดน้ำ
จ้ะ
ขาดช่วงไหน
ขาดช่วงประมาณเดือน
ข้าวอายุประมาณหนึ่งเดือน
ประมาณหนึ่งเดือน
ขาดน้ำนานไหม
ประมาณสอง สองอาทิตย์กว่าๆก็ว่า
อืม นะครับ ช่วงสองอาทิตย์กับข้าวอายุหนึ่งเดือนที่ขาดน้ำเนี่ย
น้ำ ถึงแห้ง
ก็เป็นช่วงที่ต้องต้องแตกกอใช่ไหม
ตั้งแต่กอ
อ่า แต่ขาดน้ำ
ขาดน้ำ
อาการข้าวขาดน้ำตอนนั้นเป็นไง
ข้าวจะเรื่องแล้วก็แห้งลงไปเลยจ้ะ
อืม
แห้ง
นะครับ อาการเหมือนกับข้าวจะจะตาย
ข้าวจะตาย
ครับ แล้วตอนนั้นแก้ปัญหายังไงครับ
ได้ไปห้าตัวนี้ มาช่วย
เอาตัวนี้มาฉีด
จ้ะ เอามาฉีด ผสมกับน้ำสองร้อยลิตร ได้สองถัง ก็
หมายถึงหนึ่งขวดเนี่ยนะ
จ้ะ
อ่า ได้สองถัง
จ้ะ
ได้สิบเจ็ดไร่ครบไหม
ครบ
ครบเลย ฉีดไปกี่วันเห็นการเปลี่ยนแปลง
ห้าวัน
อาการเป็นยังไง
ข้าว ข้าวเคี่ยว เริ่มแตก เริ่มแตกกอแล้ว ข้าวเขียวขึ้น
อืม ทั้งทั้งที่ไม่มีน้ำอะนะ
จ้ะ ทั้งๆที่ไม่มีน้ำแล้วก็พอดีช่วงจังหวะนำมาช่วย นำมาช่วยได้อีก
ประมาณตอนต่อมา
จะตอนนี้ประมาณสองสามวันน้ำก็มา ก็พอดีช่วยในข้าวก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยจ้ะ
อืม ก็คือสรุปว่าช่วงขาดน้ำเอาตัวนี้มาฉีด ข้าวฟื้นขึ้นมา
ฟ้าข้าวฟื้นขึ้นมา
อ่า แล้วก็หลังจากนั้นอีกสองสามวันน้ำก็ตามมา
น้ำมาน้ำก็ตามมา
โอ้ถือว่าเอ่อโชคดี
โชคดี ถือว่าโชคดีมาก <chuckles>
อ่า อืม โชคดีทั้งเรื่องของมีตัวนี้มาช่วย
ตัวนี้มาช่วยแล้วก็น้ำก็มา
แล้วก็น้ำก็มา โอเคนะครับ
อืม
อ่ะ ตอนนี้ถือว่าอุ่นใจหรือยัง
อุ่นใจแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว <chuckles>
อ่า สิบเจ็ดไร่ การใช้ปุ๋ยของเราลดลงไหมครับ
ลดลง
ใส่ไปทั้งหมดกี่ลูกครับ
ห้าลูก
ห้าลูกเอง
จะ
สิบเจ็ดไร่เลยนะ
จะ
แล้วทำไมมันเจริญเติบโตเขียวสวยแบบนี้ครับ
<chuckles>
นะ แสดงว่าใช้สองตัวนี้ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้ง
สองครั้ง
สองครั้ง บวกกับการใส่ปุ๋ยแบบลด
จ้ะ
อืม
บวกกับการใส่ปุ๋ยลด
อ่า ลดปริมาณลง
ลดปริมาณลง
อ่า ความพึงพอใจจากการใช้สินค้า โฟร์ทรี แล้วก็ตัวฮอร์โมนโก กี่เปอร์เซ็นต์ดี ณตอนนี้
ณ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
<chuckles>
เดี๋ยวดูรวงข้าวว่าจะเป็นไง
ฉันต้องดูรวงข้าวอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
<chuckles>
ถ้ารวงข้าวมาแบบเขาเรียกว่าเม็ดเต่งเม็ดใสมาเต็มรวงนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ เอาใจช่วยเกษตรกรครับ อ่า ขอให้ได้ผลลัพธ์ดีๆ
<chuckles>
แต่ตอนนี้ต้นทุนลดแล้ว และผ่านพ้นวิกฤตมาเรียบร้อยแล้วครับ
ต้นทุน
นะครับ ก็ขอให้พี่ลำดวนได้ผลลัพธ์กับแปลงนี้นะครับ ที่ดีกว่าเดิม วันนี้ต้องขอบคุณมากครับ ผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
อืม